สวัสดีค่ะ วันนี้วันเกิดป้ามีนะคะ อาหารเพียบเลย มีของ มีทุกอย่างเลย
มังกรเอาน้ำหน่อยลูก
มีน้ำสีน้ำเปล่าอ่ะ
อื้อหือของหวาน
น้ำขวดเลยมังกร
ไม่ต้องกินหรอกมังกรนะน้ำนะประเภทน้ำน้ำฮะ
ไม่ซื้อขนมให้มังกรเลยว่ะ
เนี่ยหยิบผลไม้มันดิ
อืมนี่ไงลูกไอ้เนี่ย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 
ได้ไหมลูกมังกร
เนี่ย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 
เอาเลยอ่ะ
เอาไหมเนี่ย
ลวกไหมมังกรเอาอะไรลวกไหมลูกเอาไหมไม่ต้องจิ้ม
ไม่เอาเหรอไม่เอาเหรอ
เดี๋ยวให้พี่เขาตักให้แป๊บนึง
เสื้อแกซื้อมาไม่มีขนมห่อเลยเหรอ
ไม่มีเลย
มันชอบไอ้เนี่ย Happy birthday to you เนี่ย
ระวังหักนะลูกตักให้มันอเลย
อ่ะเอาเอาเอาไปเลย
ขอบคุณค่ะเอามะม่วง
เอาม่วงไม่ลูกไม่เคยสวย
เออโอ้
มามากิน
ต้นนี้เหรอ
เอาเลยครับผมกลับไปไม่อาบน้ำเลย
อืม
กระบวนมาดิ
เอานี่เอาเอานี่
นะเอาโอเคของงาม
อัพอืมกินเงินไหมกินเงินไหม
กินได้หรือเปล่าอ่ะเงินอ่ะ
ไม่ได้หรอกนะเอาไว้ซื้อขนมนะ
เป็นช็อกโกแลต
เหรอ
นั่นแหละไม่ต้องกิน
ต้องแงะมัน
ตักได้ปะลูก
อืม
ขอจับ
เดี๋ยวติดคอ
ตักให้มัน
เอาไว้ซื้อขนมเนาะ
นะ
ไม่ต้องกินเอาไว้ซื้อขนม
กินดิ
ไม่ใช่ไม่เอากินเลยป้าอิ่มหนูข้างในจะใส่ตู้เย็นไหมนะระวัง
อืม
หมูเหมือ
มาจิบพัดลมเขียวในห้องตายหน่อยดิ
มันมันสามชั้นแต่มันเป็นก้อนๆไง
พัดลมเขียวอ่ะ
วางเลย
เออเออวางตรงนี้ก็ได้อืม
อ่ะ
เอาที่สแกนมาอย่างเดียว
ร้อยแปดห้า
โตขึ้นลอยนะ
เจ้าของ
เล็กๆอ้วนนะ
เจ้าของวันเกิด
อ้วนปุ๊บเลยอ่ะปีอะไรแล้วลูก ขึ้นปวสปวช
ใส่ไปเลยนะโคตรเดียวเลยนะ
ผักเอาผักลองหน่อยดิ
โอนเหรออ่ะอ่ะพอโอนแล้ว
ใส่ไปเลยเนี่ยใส่ไปให้หมดก่อนเนี่ยเกะกะ
สาหร่ายวากาเมะ
อะไรมา
มาแล้วอ่ะโอนแล้วนะ
เออโอ้เออไม่มา
โอ้ยไม่กลับเลย
เดี๋ยวเรียกแมงกัน
น้ำหมดยัง
เหลือถุงมือในบ้าน
ใส่ในนี้นะแม่
อ่ะลุงนายดูเอสดูดิมีกลิ่นอะไรเปล่า
เออ
ไม่ใช่ เอาไว้นี่มันหนีบข้างนี้
ยายชอบยายข
โอ้ยยาย
ำโอ
เอาไม่เอาไม่เอาเอาไม่เอา
ลุงต่อยมา
กิน
มาเด้อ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 
ดึกดึกเราต้องเอ่ยชื่อนะ
ลุงต่อยมานี่ มาบอกมาพูดดิว่าวันนั้นใครเสียงดังที่ว่ายกเสาเอกเสาโทอ่ะเขาบอกเขาได้ยินเสียงอ่ะ
ไม่ใส่เสื้อเลยนะเนี่ยเนี่ย
เมย์จะทำให้นั่นเปล่า
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
เดี๋ยว
ช่วยมัน
เอ๊ะไปยังพี่
แต่ตัวนี้เป็นสวม
มันจะได้ล็อกบ้านนอนล็อกบ้าน
กินกินเข้าไปกินจ้าต่อยไปนั่งไม่กินนะ
ป้าไม่กินนะป้าอิ่ม
เอาอิ่มอะไร
กินแต่ข้าวแต่ป้านะต่อยเอากุ้งไหม
มีสายกันไหม
เอากุ้งให้
มีสายแดง
พี่ฮอตอย่ากดพี่ฮอตอ่านิสัยไม่ดีนะมังกรเนี่ยอ่ะกินอีกมันจะลมอะรีบมาเลย
ไอ้จ่าไอ้กันกระเป๋าไอ้จ่า
ให้เอาพวกเดิน
เอาเลยเอาเลยไม่ได้รถยังไม่รู้เลยเขาไม่ได้ยิน
สวัสดีครับ
ป่ามะม่วงไหวเปิ้ลไอ้ทรายมะม่วงเธอเอ๊ะเนื้อไม่กิน
ได้ยินแต่ลุงบัวของม่วงเปรี้ยว
ไอ้ไอ้โมอยู่ในบ้านหรืออยู่นอก
อยู่ในบ้านใช่ป่ะให้เขาเด็ชอบแท้มันนั่นก็ไม่อยู่เป็นไรไม่แท้แท้
มีบ้างไม่ทานตะวัน
เขาเข้าไปนี่เขาเข้าไปในบ้านเขาเข้าไปในบ้าน
ก่อนเออเจ้าภาพให้เจริญจงเจริญจงเจริญอ่า
กิน
อ๋อกินไอ้นี่เหรอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะจ๊ะวันที่สิบหกมีนา
แม่ปะแม่กับคุณ
เออตักให้แม่งเด้
นี่ไงถ้วยไข่
นี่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 ถ้วยไม่ได้เป็นอะไรเนี่ย
เดี๋ยวถูกรางวัลที่หนึ่ง
นั่งอยู่
จะไปไหน
นั่งดิพี่เล็กไม่เอาไม่เอานั่งเลยดูเขาดูเด็ข้าวเอาเหรอ
แก้ว มีแต่ยืนแก้วเขาเรียกแก้ว
นั่งเลย
อย่าแก้ว อย่าแก้ว
แก้ว
แก้ว
แก้วคืออะไรวะ
อย่ายืน
ยืนน่ะ ไม่มีลาไม่มีตูดอ่ะ
เอาเลย
กินแทหมดเลยเหรอ
อร่อยไหม
ฮะ ครับ
โอ้ยคือกินยอมแท้ใส่คำใหญ่ๆเนี่ยอ้ำอย่างนั้นแหละไม่ใส่น้ำจิ้มเลยเหรอ
ใส่ลงไปแล้ว
เหรอ
เก่งเลยกินได้แบบนี้เป็นกินไม่เป็นเลย
ให้ป้าเมย์ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งสิเร็ว ไปบอกเร็ว
กินเบียร์ได้ยังเนี่ย
ไปอะเนี่ยคนละถ้วย
มังกรไปไหนอะ
ไปไหนมา
ซื้อเบียร์ไปเยอะ
อืมเขาบอกหวยนะวันนี้เขาบอกหวยปาเล็กมังกรบอกหวย เดี๋ยวเขาจับไปแล้วนะเขาบอกหวยเขาบอกว่าสี่สี่แปด
ฮะ
แปด
แปดเหรอ
มันนี่ออกยังสี่แปดเหรอ
เออสี่แปด
เฮ้ยน้ำแข็งใครทำไมหลายแก้วจัง
เออเลขไทยหรือเปล่า
ไปเลยกับแม่แบ่งกัน
มาให้ของป้านี้
อ้าวไฟดับแล้วไก่
ใส่ช็อปเปอร์มั้ง
สลัดด้วยเหรอสลัด ไปแล้วป้าเล็กบอกจะไปหน่อย
โอ้เอามาส่งตรงนี้เลยเหรอ
มานั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่
พี่ไม่กินเหรอ
ไปอิ่มแล้วไปนั่งก่อนตรงนี้
เสียสละนะปลาเล็กก็เสียสละตลอดเลย
ตักเอา
โอ้ใส่กางเกงเท่ว่ะ
เหมือนวัยรุ่นเลยนะเจ้าดิดอะเหมือนวัยรุ่นเลยใส่กางเกง
ก็วัยรุ่นอยู่
มาจับขาขาวเลยนะ อะเรื่องอะเรื่อง
นั้นพี่แหม่มเสียงดังสุดใช่ไหมอ๋อพี่แหม่มไม่ได้ไป
ไปที่ไหน
ลืมพี่แหม่มไม่ได้ไป
ดูพวกนี้
ขอโทษทีแต่ว่ายังไม่ได้ลงรูป
ใจ ผิดวัน
ผิดวัน
ลงรูปก่อน
โอ้ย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 
กินเหล้าข้างนอกหรือข้างใน
ไปก็ไม่ได้ไปชอบพูดเนี่ย
ข้างใน
อาหารเพียบเลย
ไม่เปื่อย
มันเสียงดังเลย
เลอะเทอะ
หน้าบ้านเลยอะ
หน้าบ้านเหรอ
แฝดคู่แฝด
ตลาด
อุ้ยพี่เมย์เขาบอกให้ไปคู่เฟรนอีกแล้ว
ครูแฟนแต่พี่หลาน
คู่แฝดนะคู่แฝด
แปดสาม
ใครอะ
ยาย
ฮะ
ใครวะ
แปดสามใช่ป่ะ
เออ
น้ำทิพย์เหรอ แปดสามใช่ป่ะ
ใช่ใช่แฝดสาม
แม่นั่นคืออะไร
แฝด
เยี่ยมเป็น
โต๊ะนั่งเปล่า
คู่แฝดนะคะ
ไป
ไอเมย์
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไม่ถนัด ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อย่างเงี้ยกินข้าวแล้ว
มาตัดแบบไหน
จะมีผลไม้อะพี่ใจ
เดี๋ยวหนูหยิบไปนี่ให้
กินอะไรเข้าไปว่ามัน
ปูอันนี้หรือเปล่า
ไปดูก่อนไปดูก่อน
โอ้โห
วางนี่เลยเลยทางนั้นมามา
เพราะหนูกิน
มาดิเดี๋ยวมันสิเฮียใส่ห้องกันโอ้ยโอ้
ใจ
เจ้าภาพจงเจริญปะมีให้ร่ำรวย ให้ร่ำให้รวย ยิ่งยิ่งขึ้นไป ครับอืมซ้ำนี่ละพี่น้องอืมสวัสดีค่ะ อืม สลอง วันเกิดป้ามีได้นี่เด้อ Happy birthday to you ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
Happy birthday
เอาแล้วที่มาที่หลังไปไหว้มาที่หลังมาเจ้าภาพเร็วๆ.